คะ
ไหนไหนไหนต้นทิวลิปนี่ไงใบเขียวๆเนี่ยเขาเรียกต้นทิวลิปมาแล้วเห็นไหม กำลังจะขึ้นอีกแล้วเห็นไหม นี่ กำลังขึ้นมาเดี๋ยวดอกมันก็ออกมา
แอบ
นี่ต้นกุหลาบเราก็มีสกาย ไปไปเล่นฟุตบอลบนบ้านดีกว่า
การ์ตูน
เปิดตู้จดหมายก่อนนะ อุ้ยสกายแดดไม่มีแล้วหนาวแล้วไปเข้าบ้านดีกว่า
แอบตรงนี้ แอบตรงนี้
ไม่เอาแม่หนาวแล้วเนี่ยมือเย็นแล้วเนี่ยมา
ข้างหลังคาไม่
ไปเล่นบนบ้านดีกว่าไปเปิดประตูให้หน่อยเร็ว เปิดประตูให้หน่อยครับเร็วสกายร้อนไหมโอ้โหเดินนานร้อนนะพัดให้ ร้อนไหม <laughs> ร้อนไหม ร้อนจนปากซีดเลย
แม่กา ขาอาอยู่ในรถ
ผ้าห่มหมอนผ้าห่มมีครบเลย โอ้โหหนาวหนาวเข้าบ้านดีกว่า ถอดรองเท้าครับ ถอดรองเอ้ยโยนทำไม
หมา
อ่ะถอดรองเท้าวางให้เรียบร้อย
ตุ่ม หนึ่งสองตุ่มเห็นไหม
ไม่เห็นหรอกเก็บขึ้นมา เอาเร็วถอดรองเท้าเร็วๆจะได้ขึ้นไปข้างบนหนาวหนาวหนาวมาถอดตรงนี้ตะกายมาถอดรองเท้าตรงนี้
ถอดรองเท้า
ถอดครับถอดให้เรียบร้อยเอามามานี่แม่ถือให้ อ่ะไปถอดรองเท้าไปถอดวางไว้ข้างแม่นู่นไป ดูมันถอดดูมันถอดดูมันใช่วิธีถอดไหมนะ เฮ้ยจักบาทซะเนาะ
ปะ เฮ้ย
จักบาทซะเนาะ เดินดีๆได้ไหมทำไมต้องคาน เป็นหมาเหรอ ฮะทำไมต้องคานด้วย
คาน อืมอืมอืม เฮ้ย เอ๊ะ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 
ขึ้นดีๆแล้วมันจะตก เฮ้ย
เฮ้ย
จักบาทซะเนาะ ถอดเสื้อก่อนถอดเสื้อก่อนมันร้อน ถอดเสื้อสีเขียวออก